ท่านประธานครับกระผมขอร่วมอภิปรายร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติซึ่งคณะกรรมการร่วมกันพิจารณาแล้วเสร็จเสนอกลับไปยังสภาของเราในวันนี้ท่านประธานครับการรายงานของคณะกรรมาธิการร่วมของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มีเพียงประเด็นเดียวครับรท่านประธานครับแต่เป็นประเด็นที่กระผมเคยร่วมอภิปรายมาแล้ว สองครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สามไม่พูดก็ไม่ได้เพราะพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีสั่งมาให้พูดครับท่านนัน่นคือการแก้ไขเพิ่มเติมมาตราสิบสามครับท่านประเด็นเกี่ยวกับข้อยุติการออกเสียงมชามติซึ่งคณะกรรมการร่วมซึ่งมีสอสอทั้งสอวอมีมติเห็น ตามสวคือข้อยุติในการออกเสียงประชามติที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะต้องมีสองเงื่อนไขก็คือการทําประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญจะต้องมีพี่น้องประชาชนออกมาทําประชามติมากกว่าเกินหนึ่งนั้นคือเรามีผู้มีสิทธิออกเสียงลงคะแนนสมมุติว่า50าสิบล้านคนในประเทศนี้ในการทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับจะต้องมีพี่น้องประชาชนออกมาทำประชามติไม่ต่ำกว่า25ล้านคนถ้าออกมาไปถึงการออกเสียงประชามติก็ไม่เป็นข้อยุตินั้นก็คือประชามติมันก็เป็นหมันครับท่านประธานครับผลคือไม่ว่าท่านจะยกร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้ดีเลิศปรเสรดสีอย่างไรจะยกร่างให้รัฐธรรมนูญ เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นอย่างไรแต่วันทำประชามติที่พี่ร้องประชาชนออกมาไม่เกิน25ล้านคนเราก็ไม่สามารถแก้ไขรัฐธรมนูญฉบับนี้ได้สำเร็จข้อที่สองครับท่านประธานครับเงื่อนไขข้อที่สองเป็นเงื่อนไขที่คณะกรรมการร่วมกันชุดดียืนยันตามการแก้ไขของสวออคือเงื่อนไขที่ว่า การออกเสียงประชามติจะได้ข้อยุติต่อเมื่อมีคะแนนเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งของคะแนนเสียงทั้งหมดนั่นคือถ้าเราจะแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับนี้เราจะต้องได้คะแนนเสียงเห็นด้วยกับการแก้ไขมากกว่าคะแนนเสียงไม่เห็นด้วยรวมกับงดออกเสียงอีกมันก็ยังไม่เพียงพอนะครับสภานสานครับ พี่น้องประชาชนที่อยู่ทั้งบ้านเขาสบ,สบ,สบ,สบสนประชาธิปไตยนี่อย่าไปสร้างความสับสนให้กับชาวบ,บ้านเลยครับแต่จะต้องมีคะแนนเสียงเห็นด้วยกับการแก้ไขมากกว่ากึ่งหนึ่งของคะแนนเสียงทั้งหมดอย่างที่กับผมได้ยกตัวอย่างในเงื่อนไขข้อแรกเราจะต้องมีคนออกมาออกเสียงมากกว่า25ล้านคนข้อแรกนะฮะ และจะผ่านเงื่อนไขข้อแรกได้เราจะต้องมีคะแนนเสียงเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญมากกว่า12.5ล้านคนครับอันนี้ก็สองชั้นของพวกท่านนะฮะมันยากไหม่ะครับท่านประธานท่านพิเชษที่ผมเคารพครับมันยากไหมครับชีอยวไปข้างทดิค่ะคณะกรรมการที่กรุงรอธานีเมื่อคราวที่แล้วมีการเลือกตั้ง เมื่อวันที่24ที่ผ่านมานั้นเลือกตั้งนายกอบจอเราไปหาเสียงประชาสัมพันธ์ให้พี่รองประชาชนไปลงคะแนนเสียงให้นายกอบจก็ <im it> ไปหาเสียงเราได้ลงหาเสียงโอ้โหคนมาฟังเป็นหมื่นหล,หลายหลายเวทีนะครับทั้งพรรคฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลก็ไปช่วยกันที่นั่นประชาสัมพันธ์แต่คนมาลงคะแนนเสียงเพียง5 2อร์ครับท่านประธานก็นี่ก็รู้อยู่แล้ว นะครับมันเรื่องเล็กๆจะทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้เรื่องง่ายๆทำเป็นเรื่องอยากไปได้มันคืออะไรกันว่าประเทศนี้ท่านประธานครับหากนับย้อนไปถึงช่วงเดือนสิงหาคมปีนี้เนี่ยแหะครับช่วงระยะเวลาสี่เดือนเท่านั้นครับนับจากวันที่สภาผู้แทนราษฎรของเรามีมติเอกชน,นเห็นชอบให้ใช้กติกาเสียงข้างมากหนึ่งชั้น แล้วส่งไปยังสวเพื่อพิจารณาแต่สวก็กลับใช้กติกาเสียงข้างมากสองชั้นอีกเมื่อความเห็นของทั้งสองสภาไม่ตรงกันเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานั้นสภาผู้แทนของเราดีละครับก็ยืนยันครับว่าจะต้องใช้กติกาข้างมากหรือชั้นเท่านั้นเองซึ่งผมก็ไ,ไปปลายเมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมานั้น ถึงเป็นที่มาของการตั้งคณะกรรมการร่วมทั้งสสและสวข,ข้างและเท่ากันครับท่านครับเพื่อพิจารณาประเด็นนี้ร่วมกันให้รอบครอบอีกครั้งหนึ่งจนเข้ามารายงานในของเราวันนี้และฮะมันรอบครอบแล้วเหรอครับไม่ฟังเสียงนกเสียงกาเลยฟังใครก็ไม่รู้ท่านประธานที่เคารพครับกระผมยืนยันนะครับว่าการที่กระผมยืนยันมาตลอดในการอภิปรายพระราชบัญญัติฉบับนี้สามครั้ง ว่าข้อยุติของการออกเสียงประชาพรติในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญจะต้องใช้กติกาเสียงขากมากหนึ่งชั้นก็เพียงพอแล้วเหมาะสมแล้วครับเป็นเรื่องง่ายสําหรับพี่น้องประชาชนในการที่จะมาลงคะแนนเสียงนะครับไม่ใช่ว่าจะทำให้การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐนูญปีหกศูนย์นี้ที่คิดนะแต่ให้ผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับ แม้ความจริงที่พวกเราทุกคนพี่น้องประชาชนทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจอยู่นะครับอยู่เต็มอกแล้วนะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี60เนี่ยมันมีกติกาที่บิดเบี้ยวเป็นต้นเหตุของปัญหาบ้านเมืองและรู้อยู่เต็มอกใครก็รู้ครับท่านครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับน,นี้ยกล่างมาอย่างไรหรือพวกเราสมควรอนุรักษ์รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไว้ท่านประธานครับ ก็ผมอยากจะขอ,อการเรียนท่านประธานเป็นบทคอดสุดท้ายๆแล้วแะฮะมาก็ผมเห็นประการออกเสียงประชาธินการแก้ไขรัฐนูลจะต้องใช้กติกาเสียงข้างมากหนึ่งชั้นนี่แหละครับและจะต้องรักษาสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนจะเป็นการเคารพเสียงของพี่น้องประชาชนที่เป็นอำนาจอธิปไตยที่แท้จริงเพราะจํานวนเสียงเห็นด้วย กับการแก้ไขรัฐมนูลคือเจตจำนงแท้จริงของพี่น้องประชาชนที่ต้องการแก้ไขรัฐมนูญฉบับนี้ธรรมทานครับท่านอย่าลืมนะครับว่าบางฝ่ายได้ประโยชน์จากรัฐมนูญฉบับนี้ย่อมไม่อยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงกติกาใดๆทั้งสิ้นแม้กระทั่งทุกวันนี้หากวันหนึ่งเราต้องมีการทาประชามติแล้วฝ่ายไม่ออกไม่อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงใช้แรงจูงใจให้ใหพี่น้องประชาชน ไม่ออกมาประชามติไม่ออกมาทําประชามตินะครับนั่นก็ก็ไม่ได้ผลนะครับแล้วงบประมาณของประเทศที่จะต้องสูญเสียไปอ่ะมันก็เปล่าประโยชน์เชื่อผมนะครับผมเดาได้เลยนะครับดังนั้นครับท่านประธานกับผมเห็นว่าการใช้กติกาเสียงข้างมากถึงชั้นนั้นคือเราเอาเพียงคะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่งมาตัดสินใจก็เพียงพอแล้วครับท่านประธาน และยืนยันเจตจำนงที่แท้จริงของพี่น้องประชาชนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พวกเราไปหาเสียงและบอกกับพี่น้องประชาชนว่าเราจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตยให้กลับมาเป็นประชาธิปไตยสักครึ่งใบก็ยังดีครับท่านประธานครับขอากาบขอบคุณครับ